ชืบ หูสต็อป อือหือ บึ้ม ฉากเปิดตัวเหมือนเดิมตลอดเลย <laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่เกมเจ็ดบาปหรือ The Seven Deadly Sins Grand Cross กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้เราก็อยู่กันในตัวละครของพี่กิกกี้กันอีกแล้ว เดี๋ยวเพื่อใครสงสัยนะครับว่าพี่กิกกี้เขาคือใคร เขาคือผู้เล่นที่ติดอันดับ Challenger หนึ่งในสิบของเซิร์ฟเวอร์เอเชียกันนั่นเองเนี่ยแหละก็เป็นคนที่ผมเอามารีวิวนะ <laughs> ด้วยความที่ว่าณตอนนี้มีตัวละครใหม่เข้ามาในตู้ใช่ไหมแล้วผมเปิดไม่ได้เขาก็ให้ยืมตัวละครมารีวิวเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่าภูต เฮลบรัมเนี่ยเป็นยังไงดีหรือเปล่าดีมากน้อยขนาดไหนและมีแฟชั่นบวกอะไรบ้างก่อนอื่นเราก็มาดูข้อมูล status ของตัวละครกันก่อนว่าตัวนี้เด่นไปทางด้านอะไรแล้วกันนะสำหรับอวตารแห่งความแค้นภูต เฮลบรัมเนี่ยจะเป็นธาตุพละกำลังธาตุสีแดง status หลักๆจะเด่นไปที่พลังโจมตีมีพลังป้องกันที่น้อยมากพลังชีวิตนี่ก็โคตรน้อยเลยถ้าเทียบกับตัวละครอื่นในเรื่องการจัดอันดับ rank ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยพลังโจมตีของเขายังอยู่ที่อันดับ ยี่สิบ นะครับแต่พลังป้องกันของเขาเนี่ยไปอยู่อันดับที่ เก้าสิบเจ็ด ส่วนพลังชีวิตไปอยู่ที่อันดับร้อยเลยดูข้อมูลเพิ่มเติมให้มันลึกกว่าเดิมอัตราการเจาะเกราะเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราทนทานจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราฟื้นตัวจะอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical สิบแปดเปอร์เซ็นต์ damage critical จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีค่า damage critical ที่สูงมากส่วนต้าน critical จะอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน critical สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราฟื้นฟูจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ อัตราดูดเลือดจะอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เด่นหลักๆ damage critical ส่วนในเรื่องแฟชั่นนะครับสำหรับแฟชั่นเนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ ค่าหลักๆมีพลังป้องกันอัตราทนทานต้านทาน critical และป้องกัน critical ลองดูชุดระดับ ยู อาร์ นะนี่เห็นไหมอัตราทนทานบวกถึง สี่เปอร์เซ็นต์ อ่าร่างสีเขียวก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะบวกอัตราทนทานต้านทาน critical แต่ถ้าเป็นชุดของเขาเองอ่ะจะป้องกัน critical สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อในเรื่องอาวุธนะฮะสำหรับในเรื่องอาวุธเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วและจะมี option เสริมพวกอัตราเจาะเกราะอัตรา critical รวมถึง damage critical damage critical เนี่ยจะบวกหนักที่สุดนะครับเพราะว่าอาวุธระดับ ยู อาร์ อาวุธชิ้นนี้ก็จะบวก damage critical แล้วก็อัตราเจาะเกราะส่วนระดับ เอส เอส อาร์ อันนี้ก็จะบวก damage critical สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้จะบวก damage critical ถึง หกเปอร์เซ็นต์ และถ้าเป็นอันนี้ด้วยแล้วนะครับดาบภูตโบราณก็จะบวก damage critical ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ Beauty ก็จะมีพวกอัตราฟื้นฟูอัตราฟื้นตัวอัตราดูดเลือด op หลักๆที่เด่นในส่วนของอุปกรณ์พวกนี้ก็คืออัตราฟื้นฟูนั่นเองอย่างเช่นหมวกอันนี้เห็นไหมก็จะบวกอัตราฟื้นตัวถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยก็จะบวกอัตราฟื้นฟูนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้บวกอีก สี่เปอร์เซ็นต์ โดยรวมแล้วแฟชั่นถือว่าเท่มากนะครับแต่ผมว่านะไปใส่สีอื่นน่าจะเท่กว่า <laughs> โดยเฉพาะสีเขียวด้วยแล้วนะครับ คือถ้าใครทำเฮลบัมเขียวมาแล้ว สามารถเอาของสวมใส่เฮลบัมเขียวมาใส่ให้เฮลบัมแดงได้เลย ส่วนค่าความศักดิ์สิทธิ์เมื่อเราทำถึงเลเวลห้าเรียบร้อยแล้ว ก็จะปลดล็อกในส่วนของไม้เกาหลังของภูตเป็นอาวุธที่บวก damage critical เยอะมากๆ บวกถึง หกเปอร์เซ็นต์ หลายๆคนบอกว่าให้จิ้มเข้าไปด้วยเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม อ่ะผมดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้ละกันนะครับก็จะเป็นประวัติของเขาเผ่าพันธุ์ภูตเพศชาย อายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปี วันเกิดวันที่ ห้า เดือน ห้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรสำหรับเวอร์ชันภูต น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมสำหรับเวอร์ชันภูต หมู่เลือด B ซี วี ฮิโรชิ คามิยะ มี skill ประสานกับตัวละครไหนบ้าง ก็จะมีประสานทั้งคิงเขียวคิงฟ้า ซึ่งคิงเขียวคิงฟ้าเนี่ยจะบวกอัตราเจาะเกราะ ส่วนคิงอ้วนเนี่ยจะบวกพลังชีวิตนะครับ อ่า อ้วนมีหลายเวอร์ชันส่วนถ้าเราเอาไปคู่กับกูสตาฟเนี่ยจะบวกอัตราฟื้นตัวให้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมถึงระดับพลังต่อสู้บวกอีก หนึ่งพัน แต่ถ้าเราเอาไปคู่กับบันก็จะได้อัตราฟื้นตัว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นบันระดับ เอส เอส อาร์ ก็จะได้อัตราฟื้นตัวอยู่ที่ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าเป็นบันฟ้านะครับก็จะได้อัตราฟื้นตัวอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คู่กับตัวละครไหนดีที่สุดก็แน่นอนฮะต้องเป็นกูสตาฟ artwork นี่ตัวละครของเขานะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง ซี วี ในเรื่องเสียงเสียงหนึ่ง
オール・オブ・イフェルノ。
เสียงสอง
もう止まれないんだよ。聖騎士ども、お前らの全魔力俺っちによこせ。
เสียงสาม
なら君にわかるか、目の前で大切なものを壊される痛みが。
โมชั่นอัศวิน ตกลง ผมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมปฏิเสธ เศร้า โกรธ ตกใจ <laughs> โอเคนะ ผมเข้าเรื่องต่อได้เลยเนาะ ในเรื่อง skill ของเขาสำหรับ skill แรก skill นี้ก็จะสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งรายและลดเกจท่าไม้ตาย หนึ่ง จุด ถ้าเป็นขั้น สอง สอง ดาว สร้าง damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งรายและลดเกจท่าไม้ตาย หนึ่ง จุด ส่วนถ้าเป็น สาม ดาวนะครับ จะสร้าง damage ถึง สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และผลลดเกจเนี่ยจะเป็น สาม จุดด้วยกัน ในซีซั่นนี้มีแต่ตัวละครลดเกจท่าไม้ตายทั้งนั้น อย่างว่าใครอยากจะให้เปิดเกจก่อน ระดับบนๆ top ๆเนี่ยเขาเน้นการเปิดเกจทั้งนั้นแหละ มาดูแอนิเมชัน skill เริ่มมาที่ skill หนึ่งดาว ปึ๊บ skill หนึ่งดาวจะสร้าง damage อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ นี่คือสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเซนส่วนถ้าสองดาวเนี่ยก็จะเพิ่ม damage เป็นเท่าตัวเกินเท่าตัวด้วยเพราะว่ามันเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ บุ้ม สามหมื่นห้าพัน ถ้าติดคีก็จะแรงมากขึ้นกว่านี้อีก บึ้ม ส่วนถ้าสามดาวนี่จะสร้าง damage ถึง สี่ร้อยห้าสิบเซน บัมห้าหมื่นหนึ่ง และลดเกรดศัตรูลงไป สาม จุด แต่เกรดศัตรูไม่มีให้ดูนะครับ ก็เลยทำให้ดูไม่ได้เนาะต่อนะครับในเรื่อง skill ที่สองหนามศิลา skill นี้จะสร้าง damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย ไม่มีผล skill อะไร แต่ถ้าเป็นการ์ดสองดาว ก็จะเพิ่มผลสาบหินเป็นเวลาหนึ่ง turn เพิ่มขึ้นมา ซึ่งสาบหินเนี่ยก็เหมือนกับคิงฟ้าอย่างที่บอกไปเนาะ ส่วนถ้าสามดาวนะครับ ผลสาบหินก็จะเป็นสอง turn และ damage ก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยพื้นฐานถ้าเราจะเอา ดี พี เอส หรือ damage จริงๆเนี่ยก็ใช้แค่ skill หนึ่งดาวก็พอ แต่ถ้าเราจะเอาผล CC ด้วยแล้วนะครับ ก็ต้องทำการ์ดให้เป็นสองดาวก่อน มาลองดูแอนิเมชัน skill นะครับ skill หนึ่งดาว หนามศิลาจะเป็นแบบนี้นะอ่ะลองดูอีกทีหนึ่ง ผลหลักๆที่ใช้ก็คือสองดาวกับหนึ่งดาว ถ้าเราจะเอา turn เพิ่มก็สามดาวได้เลยนะครับเนี่ยสาบหินศัตรูซึ่งถ้าเราไม่ตีหินก็ไม่แตก แต่ถ้าเราตีหินปุ๊บหินก็แตก ตัวละครเขาก็จะโจมตีได้อยู่ดีอ่ะไหนๆก็ไหนๆสามดาวต่อนะครับ สาบหินสอง turn โอ้ยเท่อยู่นะ ต่อมาในเรื่อง skill ถ้าไม่ตาย ลูกแก้วนักล่า จะถอนเอฟเฟกต์ buff และตั้งท่าของศัตรูทั้งหมด และสร้าง damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรู ในส่วนของ skill ประสาน ประสานวิชา ลากไม้ทลายน้ำแข็ง ถอนเอฟเฟกต์ buff และตั้งท่าของศัตรูทั้งหมด และสร้าง damage สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ก็แรงอยู่นะ เป็น skill หมู่นะครับ เริ่มมาที่ลูกแก้วนักล่า ถ้าไม่ตายไม่ประสาน ขา โอ้โห อย่างเท่ <laughs> ขนาดนี้เลยนะ skill ถ้าไม่ตายแบบประสาน วิชาประสาน ชืบ อูสตัฟ อือหือ บึ้ม ไส้แตก ถัดมาในเรื่องเอกลักษณ์เพิ่ม stat พื้นฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ออัศวินพวกพ้องที่มีชีวิตรอดหนึ่งคน มาถึงก็ได้ stat พื้นฐานเพิ่มแล้วอ่ะ อืม ถ้ามีแค่ตัวละครเขาตัวละครเดียว ก็จะบวก stat พื้นฐานให้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีหลายตัวละคร ลองดูนะครับ เห็นไหม status พื้นฐานก็จะเพิ่มขึ้นขนาดนี้เลยนะ มาถึงพลังโจมตีก็ หกพันเจ็ดร้อย นะถ้ามี สาม ตัว ถัดมาในเรื่องการแนะนำทีม พี วี พี นะครับ ก็จะแนะนำเป็นทีมนี้เลยนะครับ อาจจะต้องครบรถครบเครื่องหน่อยนะ เพราะว่าต้องมีโกเทอร์แดง เพื่อสามารถเพิ่มรูปแบบการต่อสู้ได้มากขึ้น แล้วก็ต้องมีเมอร์ลินเขียวนะครับ เป็นตัวช่วยเพิ่มเกรดท่าไม้ตาย ทำให้ท่าไม้ตายเนี่ยออกได้ไวมากขึ้น ส่วนคิงฟ้าก็เอามาเป็นตัวละคร sup คอยแก้ buff แก้สถานการณ์ให้เฮลบัมแดงได้เลย หรือว่าเราจะเล่นเป็นทีม full damage ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นบันเขียวเรียกได้ว่า full team สำหรับ meta นี้เลยนะ อืม หรือว่าเราจะเล่นเป็นอาร์เธอร์แดงก็ได้เหมือนกันก็ดีเหมือนกัน แต่สำหรับคนที่มีตัวละครน้อยก็ใช้คิงฟ้าไปได้เลยนะครับทำไมถึงไม่แนะนำทีมเด็กๆที่ไม่มีโกเทอร์บ้าง ไม่มีเมอร์ลินบ้าง คือถ้าเราไปสู้ rank ต่ำๆมาได้ แต่ถ้าเราสู้ rank สูง แล้วไม่มีพวกโกเทอร์หรือเมอร์ลิน เราเอาเฮลบัมมามันก็เหมือนเป็นตัวถ่วง ผมบอกอย่างนั้นเลยนะ หรือว่าเอาตัวละครอื่นมามันก็จะเป็นตัวถ่วงทีม ฉะนั้นเฮลบัมเนี่ยจะเป็นหนึ่งตัวละครที่ต่อสู้ได้ค่อนข้างจำกัด เพราะว่าตัวละครของเขาบางอาจจะตายได้ง่ายนั่นเองนะครับ ต่อมาในเรื่องของอุปกรณ์ที่แนะนำให้สวมใส่สำหรับอุปกรณ์จะแนะนำอยู่สองแบบ แบบแรกเลยก็คือจะเป็นเซตพลังโจมตีสี่ชิ้น อ่าก็จะบวกผลเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราจะใส่พลังป้องกันสองชิ้นด้วย ส่วนอีกแบบหนึ่งที่แนะนำให้เล่นก็จะเป็นเซตพลังป้องกันสองชิ้น และเซตพลังชีวิตอีกสี่ชิ้น เราก็จะได้ผลพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงแนะนำเป็นแบบนี้ เพราะว่าตัวละครนี้โจมตีของเขาไม่ได้จ๋าขนาดที่เป็นตัว damage pure ๆได้ ฉะนั้นเราควรที่จะต้องทำตัวละครนี้ให้สามารถยืนได้นาน ตอบโต้ศัตรูได้ แล้วก็เน้นใช้ท่าไม้ตายเพื่อถอน buff ศัตรูจะดีกว่า ส่วนการต่อสู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองทดสอบให้ดูแล้วกันเนาะ ก็ผมจะใช้แบบ auto ก็จะเป็นทีมยุคเก่า ที่ไม่มีเมอร์ลินเขียว แน่นอนนะฮะผมจะไม่กด skill เลยนะครับ อืม auto ไปเลยศึกกระชับมิตรนะฮะ ลองดูนะครับว่าเขาจะใช้งาน skill การ์ดไหนบ้าง ในเรื่อง auto นะ โจมตีด้วยคิงฟ้าไปก่อนนะครับ เฮลบัมโจมตีไปอีก อ่าโจมตีตัวละครที่ชนะทาง เห็นไหมลดเกรดท่าไม่ตายไปอีก ปึ๊บ ฝั่งตรงข้ามทำยังไง ลองดูที่ เอ ไอ ของเขาแล้วกันนะฮะ ว่าเขาจะคิดหนักหรือยังไงเนาะ เขาจะเน้นจู่โจมมาที่คิงฟ้า เจติโกแล้วก็เปียมาหนึ่งที ปึ๊บแช่เหมือนรู้งานนะครับ เอ ไอ ฉลาดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ฟืบ เฮลบัมนะฮะ โอ้โหเป็นไง ใช้งาน skill ได้ฉลาดมากนะครับ แช่แข็งด้วย
それじゃ次行ってみよう。
อุ้ยแต่แรงอยู่เหมือนกันนะ <laughs> skill ดอกละหมื่นกว่าหมื่นกว่า ตะกี้ skill ที่สองนี่ ทำให้ตัวติดสถานะแช่แข็งได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้าไม่ตายก็มาแล้วด้วย เหมือนเขารู้ใจว่าเราอยากดูท่าไม้ตายของเฮลบัมแดง จืด อืมโจมตีไป ยังไงต่อ อ่า แช่แข็ง เดี๋ยวลองดูนะครับ เอ ไอ จะแก้สถานการณ์ยังไง โอเค ล้างสถานะ ถ้าไม่ตายไม่ใช้ด้วยเป็นไงล่ะ โอ้ยังเหี้ยม ผมนี่ยืนงง ยืนตรงเลย <laughs> เออ คราวนี้ถ้าไม่ตายมาสองตัวละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สายฟ้าช็อต อืม แช่แข็งไปหนึ่งที เอ้ยโอ้ยไฟบังคับนะครับต้องใช้แล้วล่ะถ้าไม่ตาย ฟืบอาจจะเป็นเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มี buff อ่าเขาไม่ได้ใช้ตัวละครเปิด buff เขาก็เลยไม่รีบใช้ท่าไม่ตายเนาะ ตึง เกือบตายหมดอยู่นะ แต่ไม่แรงไม่แรง ปึ๊บโอ้โหแล้ว skill คิงฟ้ามาอย่างเยอะ ปึ๊บใช้ skill โจมตีไม่ได้นะครับ บึ้ม ลดเกตถ้าไม่ตายจะตายอยู่นี่เราไปเล่น อันนี้คือ เอ ไอ นะครับ ฟืบ ฟืบ อ่าสลับการ์ดให้พร้อม แข็งไปก่อนหนึ่งตัว แข็งเป็นหินไปอีกหนึ่งตัว ปั๊บการ์ดเฮลบัมขึ้นมือ จะหวดยังไง โจมตีลดเกตถ้าไม่ตาย บึ้ม ในส่วนของ auto ผมมองว่าทีมนี้ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะงั้นเดี๋ยวเราไปลองต่อสู้กันจริงๆกันเลยดีกว่านะครับทักตาหนึ่งก็เดี๋ยวเราจะลองต่อสู้ด้วยทีมแดงแบบนี้จัดไปครับ มา ของเขาแดงผสม เขียว แต่นี้แดงทั้งทีม โอ้แบบนี้แจ่มเลย ก็เปิด buff ให้อาร์เธอร์ก่อนฮะจังหวะแรก ตีไปที่บันครับ แล้วก็เปิด buff เข้าไป จึ๊บ หอ ฟาดเข้าไป ฟื้นฟู ดาบแห่งราชา คุมกันทั้งหมด <laughs> ตามไม่ตายมาแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บฝั่งศัตรูก่อนหนึ่งตัวแล้วกัน เก็บง่ายๆไปก่อนนะ แฮ่แฮ่ดูดไม่ได้ครับ เพราะว่า buff อาร์เธอร์ถ้าเป็นขั้นสามเนี่ยจะมีพวกต้านสถานะ แล้ว stack status โคตรเยอะเลย <laughs> หนีไม่เข้าด้วย อันนี้ พี พี แบบไม่สนสวมใส่อุปกรณ์นะครับลองให้ดู stack พื้นฐานนะ แปดพัน ครับผมบวกโคตรเยอะ ก็เน้นป้าย อ่าเดี๋ยวเราจะโจมตีด้วยเนาะ อ่าลดเกรดไปฮะลดเกรด ลดเกรดนะครับตัวไหนเกรดเยอะลดไป ปึ๊บ บึ้ม ตาย จ้าลดเกรดไป ลดเกรดไปจะเก็บเกรดยังไงล่ะ อ่ะเมอร์ลินเขียวมาแล้ว มาแล้วแบบนี้ เราอาจจะ เล่นสักหน่อยฮะอุ้ยเขามีเกต เขามีเกตแต่ skill ลดเกตเราไม่มีแล้วแต่เรามี skill อื่น มี skill ทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งอยู่นะครับ ก็โจมตีไปก่อนเนาะมา แข็งศัตรูเดี๋ยวก่อน ตีไปอีกทีนึงแล้วก็แข็งศัตรู ปึ๊บ ปึ๊บ
それじゃ次行ってみよう。
ตอดตอด <laughs> การ์ดโกเทอร์ทั้งนั้นเลย ว่าไงตัวลดเกรดสองตัวเลยเนี่ย อียา โอเค buff หมดนะฮะ ไม่เป็นไรเราก็จะเปิด buff ให้เฮลบรัม แล้วก็โจมตีด้วยเฮลบรัมไปก่อน เอานี่ดีกว่า เปิด buff ให้เฮลบรัม โจมตีฮะแล้วก็นี่อีก ตายซะ
瞑想ジャッキボル大
กดเธอไปก่อน ปิดฉากด้วยเฮลบัม ถอนเอฟเฟกต์ buff และตั้งท่อ จ้อเรียบร้อยครับผม ไส้แตก
俺っちの勝利かね。
และนี่แหละก็คือภูต เฮลบรัมสีแดง โอ้โหลดเกรดไม่พักนะครับ พี พี ดีเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ สมแล้วที่เป็นตัวละครระดับ S บวกก็จะเป็นเว็บญี่ปุ่นที่เขาให้คะแนนไว้นะครับ S บวกเลยทีเดียว เล่นได้อยู่นะครับใน patch นี้ก็สำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับมารีวิวตัวละครยังไงก็ขอขอบคุณตัวละครของพี่กิกกี้มากนะครับและก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปละครับ ไปอัดคลิปต่อ